โฟกเราต้องเล่นบ้าๆเลยเพราะเราเป็น duelist เว้ย
ได้จัดไป skill
มึงมึงแค่เล่นคนเดียวแล้วมึงกับอีโก้อะ
จะโมกทำไมตรงนั้นวะ
skill
ไม่ไม่ไม่มันไป B มันไป B มันไป B ไอ้สัส ไอ้กูวิ่งอยู่ดีๆมันพุ่งมายิงหน้าเลยกด E เพื่อ dash
ว้าว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เลีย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  เลียเลียโว้วกระสุนหมด
สวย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 บุกเลยสวย เอาเลย เอา
โอ้ reload
โอ้
<laughs> reload โอ้ยชนะอยู่
เรียกชอบ
พุ่ง
ไอ้เหี้ย timing โคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้มึงพุ่งไปแล้วจะไป reload แต่หน้า
พุ่งไป reload อัดหน้า
นี่ทำ เออโคตร bad timing เลยเมื่อกี้
โหเลือดเหลือ
สวย
เลือดเหลือสิบสี่เกือบ <laughs> ซ้ำศพด้วย
นี่แค้น นี่เหี้ยนี่แค้นใจเหรอ
อื้อหือ
ว้า
เนี่ย กูอยู่ไหน วู้
ไอ้หล่นจากกล่องเลย โย่ มึงเปิดไมค์ดิเปิดไมค์ดิ <coughs> Hello Hello guys How are you How are you doing I'm so handsome I'm so handsome Ryo Tenkai. Oh, that's run that's run I'm run I'm run I'm running I'm running
<laughs> ว้า
Sova C bro Sova
โอ้ยจะตายแล้ว
I got one I got one Fuck
I'm not stupid. I'm clever. I'm clever. I'm genius. I am Einstein grandson.
<laughs> ควินช์ควินเฉย
No, not cringe.
ใครวะที่มันด่ากูครินเนี่ย ไวเปอร์เหรอ
ใช่
Viper, do something, Viper.
มันไวเปอร์จะมีปัญหากูอะไอ้เหี้ย
เอาดิ
See, Viper, we can win without you. We don't need you.
ทำไมกูเหี้ยวะโฟก
ปกติ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่
<laughs>
เออมัน R R ใหญ่แล้ว R ใหญ่
มันอาอะไรวะ
อ่
เล่นไซเฟอร์
ส่งไอ้ลิงก์เลย
อุ้ย
กระสุนปืนกูหมด
ตายไปไอ้โง่
โคตรเหี้ย
เฮ้ย
เจอการ์ดกู การ์ดกูทำอะไรได้วะ เอ้ยกูฮิวกูฮิวกูฮิวเต็มแล้วเต็มแล้ว ส่งการ์ดไป เอาเอา หนุกพวกมึงดูหนุกจังเลยกว่ากูจะเดินมาถึงก็เหลือสองตัวแล้ว โอ้ยอะไรงับกู
โอ้ยเหี้ยกูตกใจไปหมดไอ้สัส ไอ้กูโผล่มากูกดยิงไอ้เหี้ยมันสุดท้ายมันหนึ่งโอเคเราเล่นสวิตช์เพลย์ถูกป่ะ
พวกมึงอะใช้ปืนพกแต่กูใช้ปืนพ่อไอ้เหี้ย
เอ้ยไหนดูดินี่โทษปืนพ่ออย่างเท่
มึงมึงดูมึงดู
อ่ะ
เนื่องจากการใช้หนึ่งร้อยครั้งทำให้กูปลดล็อก skin ทอง
เออ โคตรเฟี้ยวอ่ะ
เอ้ยเฮียเฮียปืนพกเล็งได้ด้วยไอ้เหี้ย ไอ้ยมึงดูดิ
นะเฮ้ย
โคตรเท่อะ
ไอ้เหี้ยพ่อสวยยืนพ่อ ไอ้ควาย ด้านหลังด้านหลัง ไปเลยพ่อไปเลย เยโดปืนพ่อโคตรเท่
เว้ยเก็บแล้ววะ กูยังไม่ได้ทำเลยเลย
อ้าวชนะแล้วเลย
กูกูกำลังแอคปืนอยู่เลย